เขาอาจจะอยู่ไม่ได้แล้ว เขาอาจจะต้องกำลังขาดทุนอยู่ เขาอาจจะต้องกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างอยู่ กำลังหาเงินจ่ายค่าผ้าอยู่ วันนั้นหน้าร้านเขาโล่งแล้วไม่มีลูกค้ามาหาเขาแล้ว เขาอาจจะต้องเลือกทำอะไรบางอย่าง เช่น อนุญาตให้แม่ค้าไลฟ์สดมายืนไลฟ์หน้าร้าน เดี๋ยววันนี้นะคะ อ่ะ แนะนำตัวก่อนเนาะ อันนี้คือพี่ก้อยนะคะ พี่ก้อยทำงานเกี่ยวกับวงการเสื้อผ้าเนาะ ชื่อร้านของพี่นะคะ โรงงานของพี่ชื่อ Hit Pattern นะคะ ก่อนอื่นเราก็แนะนำตัวกันก่อนเนาะ เดี๋ยวจะงงว่า เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้มาพูดอะไร เอ๊ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือว่าวงการเสื้อผ้านะคะ เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ค่ะ ตลาดมันอยู่ในขาลง ทุกคนก็กำลังโทษอันอื่น อะไรอย่างเงี้ย งุนงี้ก่อนหน้านี้ก็คือโทษการเมืองการเมืองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนกำลังโทษแบบเหมือนโทษกันไปโทษกันมาโทษกันเองอยู่อะไรเงี้ย พี่ก้อยอยากจะออกมาพูดให้แบบ เอ่อ ให้ให้แบบเหมือนคนที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการนี้เขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าแบบ เออ มันเกินไปหรือมันอยู่ยากหรือมันยังไงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อยากจะให้พูดให้แบบเหมือนคนที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ เข้าใจถึงหลายๆเหตุผลอะไรเงี้ยค่ะ ว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะ ก่อนอื่นเลยเนาะ เมื่อสอง มันมีมา สองสาม ปีแล้วแม่ค้า เออ ที่เขาแบบเหมือนไลฟ์สดไม่ใช่ก่อนไลฟ์สดต้องเป็นอะไร รับหิ้วเนาะ เดี๋ยวเราจะแบบเหมือนเป็นวัฏจักรวงจรอย่างนี้นะคะ อ่า เริ่มแรกเลยคือตลาดขายส่งคือทุกคนอะกำเงินมาแล้วมาเดินซื้อเสื้อผ้าไปขายกัน นั่นคือตลาดขายส่งเนาะ แต่ทีนี้มันมีอ่าเหตุการณ์เรื่องใหม่ขึ้นมาก็คือว่าแม่ค้ารับหิ้วนะคะ แม่ค้ารับหิ้วคืออะไร แม่ค้ารับหิ้วก็คือว่าแม่ค้าที่มาดึงรูปมาถ่ายรูปเอาไปโพสต์ลงโดยที่ไม่มีการจ่ายเงินก่อนนะคะ ไม่มีการจ่ายเงินก่อน ก็คือเขาเอารูปสินค้าไปโพสต์ และเมื่อได้ออเดอร์เขาถึงกลับมาซื้อ และเวลาเขาซื้อของเขาไม่ได้ซื้อครบสี เวลาแม่ค้าขายส่งใช่ไหม เขาจะซื้อของครบสีกัน ครบสี ครบสี สีละหนึ่ง สีละสอง เบิ้ลขาว เบิ้ลดำ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะซื้อเป็นแบบนี้กันนะคะ นี่คือการขายส่งเนาะ ลูกค้าเขาก็จะขายในราคาถูกๆให้ เพราะว่าลูกค้าซื้อไปแขวนครบสีเนาะ ต่อบินเขาก็จะลงทุนกันประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย ห้าร้อยบาท สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อย ถ้าซื้อสีละสอง สีละสาม ก็พันกว่าบาทขึ้นไปอะไรเงี้ย ทีนี้แม่ค้าที่เขารับหิ้ว เวลาเขามาซื้อ อ่ะ แน่นอนเวลาเขาโพสต์รูปลงใช่ไหมคะ เขาโอกาสที่เขาจะได้ขายอ่ะ สีที่มันเป็นแบบครบสีอ่ะ คือมันน้อย เขาจะขายได้เป็นบางสีที่เขาขายได้ เช่นขาว ครีม ดำ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสีประมาณนี้เป็นเบสิก เวลาเขามาซื้อของเขาก็จะคัดสีตรงนี้แหละ ที่ทำให้ลูกค้าที่เขาสต็อกสินค้าปวดใจ เขาโดนบังคับซื้อครบสีเพื่อได้ราคาส่ง ทำไมพวกนี้มาซื้อถึงควักเอาสีที่ขายดีไปได้ ใช่ไหม นี่ นี่คือหนึ่งเรื่อง สอง เมื่อเขารับหิ้วนั้น เขาไม่ต้องลงทุนสินค้าเขาไม่จำเป็นจะต้องบวกอะไรเยอะแยะใช่ไหมคะเขารับหิ้วบวกยี่สิบบวกสามสิบบวกสี่สิบบวกแค่นั้นแม่ค้าที่สต็อกสินค้าลงทุนมากมายเสียเวลาเป็นวันเข้ามาคัดของเพื่อที่แบบว่าอันไหนที่เราจะพอจะซื้อไปแล้วมันจะเหมาะกับลูกค้าเราเขาเอากำไรตัวหนึ่งเจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่ง สองร้อยแล้วแต่สินค้าว่าต้นทุนมันสูงหรือต่ำประมาณไหนทีนี้ก็มีปัญหากันแม่ค้าสต็อกสินค้ากับแม่ค้ารับหิ้วของขายคนละราคากัน วิธีการสั่งซื้อสินค้าคนละอย่างกันมันเหมือนการเอาเปรียบกันย่อมๆใช่ไหมคะแต่พี่ก้อยอาจจะบอกว่ากลไกการขายส่งเรทราคาที่เขาให้สำหรับแม่ค้าขายส่งอะค่ะเขาไม่ได้ให้เท่ากันเช่นเสื้อตัวหนึ่งหนึ่งร้อยสิบบาทถ้าเขาซื้อครบสีเขาก็ได้หนึ่งร้อยสิบบาทแต่ถ้าแม่ค้ารับหิ้วมาซื้อเมื่อไหร่ ซื้อเสื้อแค่หนึ่งสีถึงจะสามตัวก็ช่างนะคะเขาจะบวกไปเลยตัวละสามสิบบาทสี่สิบบาทอยู่แล้วอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่รู้บางคนไม่รู้พี่ก้อยก็เลยแบบว่าพูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาไม่รู้อ่ะเยอะเลยบางทีพี่ก้อยอ่ะเห็นคนเข้ามาคุยกับพี่ก้อยอะไรเงี้ยมาปรึกษาอะไรเงี้ยค่ะพูดแบบพูดพูดแบบพูดฉาบแบบฉาบมากอ่ะไม่ไม่ได้ลงแบบลึกเลยว่าเขาเขาเขาทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยแต่บางร้านที่เขาไม่บวกอันเนี้ยพี่ก้อยก็ก็เห็นว่ามีแต่ว่าเออพี่ก้อยก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตรงนั้นมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเลือกที่จะทำอะไรใช่ไหมคะแต่ว่าบางทีเขาบวกอยู่แล้ว ใช่ไหมเขาบวกอยู่แล้วเออเราเราแบบเราเราทำงานอยู่อะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาบวกอยู่แล้วเขาไม่มีทางหรอกเขาจะทำเสื้อมาสี่ร้อยสี่ร้อยตัวมานั่งขายแค่สีเดียวให้กับคนนี้เก็บสามสีเอาไว้ขายแบบ เลหลังอะไรเงี้ยมันไม่มีหรอกเขาก็ต้องมีกลไกของเขาที่เขาอยู่รอดได้ใช่ไหมต่อมาดราม่าแม่ค้ารับหิ้วกับแม่ค้าขายส่งก็คือว่าขายของให้เขาราคาเหมือนกันกับเราแล้วเราจะอยู่ยังไงอันนี้พี่ก้อยตอบเลยไม่ใช่นะเพราะว่าเขามีการบวกสินค้าต่อตัวอยู่แล้วนะคะถ้าหากว่าไม่ได้ซื้อครบสีตามเกณฑ์ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าแล้วแต่บางร้านนะคะแต่ว่าร้านที่พี่ก้อยรู้จักก็คือเขาจะมีการบวกเนาะเพื่อกันกันลูกค้ากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเสร็จต่อจากแม่ค้ารับหิ้วเป็น รวดเร็วกว่านั้นฉับไวกว่านั้นคือแม่ค้าไลฟ์สดแม่ค้าขายส่งใส่ไม้แขวนปุ๊บแขวนนี่คือดีไซน์ใหม่ของอาทิตย์นี้ของวันนี้แม่ค้าไลฟ์สดคว้าเลยฟ้าบ ยืนไลฟ์เลย อ่าวันนี้ไลน์นี้เข้ามาไลน์นี้เข้ามาไลน์นี้เข้ามากดเลยแคปเลยแคปเลยแคปเลยอะไรเงี้ยคือ ไม่รู้เลยว่าในตะกร้าควรจะมีเท่าไหร่ซื้อได้ซื้อเพราะว่าถูกจริงใช่ไหมคะเขาขายของกันแบบนี้แล้วแม่ค้าที่เขาซื้อไปสต็อกล่ะที่เขาสั่งจองในในไลน์ล่ะอะไรล่ะอะไรเงี้ยเขาจะอยู่ยังไงในเมื่อเขาตั้งใจว่าเขาลงทุนหมื่นสองหมื่นรอบเนี้ยเขาควรจะได้กำไรสัก สามพัน สี่พัน อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่ามาโดนพวกเนี้ยตัดราคาไปหมดแล้วลูกค้าไปอยู่ในนี้หมดแล้วแล้วเขาจะอยู่ยังไงถูกไหมเขาก็ต้องหันเหเลือกไปหาร้านค้าที่เขาไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดหน้าร้านเพื่อที่เขาอ่ะจะขายของได้นานขึ้น มันก็เป็นแบบนี้ เรื่องจริงคือมันเป็นแบบนี้เลย พี่ดูแล้วพี่เข้าใจเลย เข้าใจมากๆเลย เสร็จแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ต่อไปเกิดขึ้นอีกเนาะ เกิดเหตุการณ์ต่อไปเกิดขึ้นอีกก็คือว่าเมื่อแม่ค้าที่เขาสต็อกสินค้าค่ะ เขาไม่มาซื้อของเราแล้ว ใช่ไหม เขาไม่มาซื้อของหน้าร้านของเราแล้ว เพราะว่าเราอนุญาตให้แม่ค้าไลฟ์สด เขาก็แอนตี้เรา เขาก็โกรธเรา มันก็เป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นสิทธิ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ทีนี้ เรามองตรงนี้ก่อนนะคะ เรามองตรงนี้ก่อน พี่ก้อย จะสมมุติเหตุการณ์ให้ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์แบบเหมือนเหตุการณ์จริงๆเลย ถ้าสมมุติว่าเราลองคิดว่าตอนนี้ ตอนนี้พี่ก้อยเป็นแม่ค้าสต็อกสินค้าดีกว่า เราลองคิดว่าถ้าตอนนี้ค่ะ เรามายืนอยู่ในจุดแม่ค้าขายส่งเนาะ เรามายืนจุดนี้แม่ค้าขายส่ง แล้วเราก็มองซ้าย แล้วเราก็มองขวา แล้ววันนี้ลูกค้าเราไปไหนวะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม วันนี้ลูกค้าเราไปไหนแล้วอะไรเงี้ย ค่าใช้จ่ายเราดำเนินทุกวัน ลองสมมุติดูว่าถ้าวันนี้เราแขวนของแล้วลูกค้าเราซื้อของอยู่เหมือนเดิม เรายังขายของดีอยู่เหมือนเดิม ลูกค้าที่เคยสั่งของเราประจำยังสั่งอยู่เหมือนเดิม เราจะบอกให้เขาหลบไปไหม หลบก่อน หลบก่อน ขอให้เขามายืนไลฟ์สดหน้าร้านหน่อย พวกคุณหลบก่อน ให้เขาไลฟ์เลย เราจะทำแบบนี้ไหม ใช่ไหม เราไม่ทำหรอก มันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว เขาอาจจะอยู่ไม่ได้แล้ว เขาอาจจะต้องกำลังขาดทุนอยู่ เขาอาจจะต้องกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างอยู่ กำลังหาเงินจ่ายค่าพาอยู่ วันนั้นหน้าร้านเขาโล่งแล้วไม่มีลูกค้ามาหาเขาแล้ว เขาอาจจะต้องเลือกทำอะไรบางอย่าง เช่น อนุญาตให้แม่ค้าไลฟ์สดมายืนไลฟ์หน้าร้าน เพื่อชั่งใจดูว่าต่อจากนี้ฉันจะเดินทางไหนเมื่อเขาได้ลองลิ้มรสอนุญาตให้แม่ค้าไลฟ์สดยืนหน้าร้าน อานุภาพมันแรงมาก ยอดขายของแม่ค้าไลฟ์สดนั้น เขาไม่ได้ขายได้คำสั่งซื้อบิลเดียวครบสีสีละหนึ่งสีละสองเหมือนเดิมแล้ว เขาสั่งซื้อเขาไลฟ์กันชั่วบางคนไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งได้เป็นแสน วันหนึ่งคนหนึ่งปิดบิลกันเป็น สามสี่ แสน จากวันหนึ่งสามสี่หมื่นเป็นสามสี่แสน แน่นอนเมื่อได้ลิ้มรสไปแล้วนั้น มันออกจากวงการนี้ยากจริงๆ ขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรแม่ค้าพวกนี้ เช่าล็อกต่างหาก ตกแต่งร้าน ทำฉากติดไฟ มีป้ายไฟ มีป้ายร้าน มีทุกอย่าง ค่าที่แพงแค่ไหนวัดใจแม่ค้า ใจถึง วัดใจเลย ให้แม่ค้าไลฟ์สดมาไลฟ์โดยเฉพาะ ก็ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเงิน เขาลงทุนมา เขาตัดผ้าโต๊ะหนึ่งตั้งหลายหมื่น เขาเช่าล็อกเดือนหนึ่งเป็นแสนแสน ค่าลูกน้อง ขายของเขาเดือนหนึ่งตั้งหลายหมื่น เขาจะมายืนมองซ้ายมองขวากันทำไม อะไรขายได้ขาย อะไรมาเอา จังหวะนี้มันจะด้วยกลไกวิชามารแบบไหนทำอะไรได้ทำค่ะ มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ถูกไหมคะ แล้วเราก็โกรธอยู่อย่างนั้น ทำไมให้เขามาขายของตัดราคาเรา เราก็โกรธเขาอยู่อย่างนั้น โกรธอยู่เลย โกรธอยู่เลย ลืมคิดไปว่าเอาใจเขาไปใส่ใจเราก่อน ทีนี้แม่ค้าไลฟ์สดหน้าร้าน เขาไม่ได้มีแต่แม่ค้าที่แบบถือกล้องมาไลฟ์อย่างเดียวโดยไม่ลงทุนอะไร มันไม่ได้มีแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนนะคะ เขาก็เป็นเจ้าของร้าน กลางคืนเขาไลฟ์ที่ร้านเขาที่บ้านเขา กลางวันเขามาเดินซื้อของเสร็จแล้วสั่งของเสร็จแล้ว ของอันไหนที่เขาไม่ได้เอาไปไลฟ์เอาไปลงสต็อกเขาก็เลือกร้านค้าอื่นๆเอาไปไลฟ์เพื่อที่ลูกค้าของเขาจะได้เห็นของหลากหลายเมื่อไหร่ที่เขาไลฟ์ร้านนั้นหมายความว่าเนี่ยไลฟ์เนี้ยจะเป็นไลฟ์สินค้าที่ไม่เหมือนกับร้านเรานะของชุดเนี้ยจะได้ราคาที่ดีขึ้นหมายถึงถูกลงเขาก็ทำแบบนั้นเป็นการเสริมรายได้บางคนเขาไม่ได้มาเองไลฟ์เองด้วยซ้ำเขาก็จ้างทีมเลยลงป๊าบสี่คนห้าคนกระจายกันไลฟ์เลยซึ่งของก็แตกต่างกับของที่ตัวเองไลฟ์อยู่ที่ร้านมันมีแบบนี้เราอย่าไปติดแบบอันนี้คือมันไม่ได้มีใครดักเรานะเราดักตัวเองกลไกจิตใจของเรามันรบกวนการทำงานของเราเองแล้วเราก็ตัดพ้อของเราเองแล้วมันทำให้เราแบบไม่ได้แบบไม่ได้ไปต่อนึกออกไหมจริงๆแล้วอะค่ะมันไม่ได้มีแค่วงการเสื้อผ้านะที่มันเป็นแบบนี้มันไม่ได้มีแค่วงการเสื้อผ้าที่เป็นแบบนี้นะมันหลายวงการเลยเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังแต่ว่าพูดไปต่อก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้มันแบบมันทำให้แบบเหมือนคนที่เขาอยากลงมาในวงการเนี้ยมันมันหดหู่เกินไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันอยู่ได้ <laughs> มันอยู่ได้อะไรเงี้ยแค่เราทำความเข้าใจแล้วเราปรับตัวให้อยู่กับมันได้พี่ว่าพี่พี่ว่าแบบมันมันมันยังเป็นอาชีพที่สนุกมากสำหรับผู้หญิงอยู่เหมือนกันทีนี้ คนอื่นไลฟ์ได้ทำไมเราจะไลฟ์ไม่ได้ล่ะใช่ไหม อ่ะของเราก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไลฟ์ใช่ไหม <laughs> แม่ค้าไลฟ์เองค่ะ เขาเป็นลูกค้ามาจากไหนก็ไม่รู้ของก็ไม่ได้มีเยอะเท่าเราเลยยืนไลฟ์หน้าเราขายได้เออชั่วโมงนึงเป็นแสนๆอ่ะแม่ค้าไลฟ์เองเลยค่ะ กิ้ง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 กดกระดิ่งใช่ไหมขายส่งด้วยไลฟ์เองด้วยให้ลูกคนอื่นไลฟ์ด้วยอ่ะรับหิ้วก็รับไปเลยทำอะไรก็ทำเลยฉันทำทุกอย่างที่มันได้เงินใช่ไหมเสร็จ แม่ค้าไลฟ์ส่งงอนทำไงล่ะทีนี้ยืนไลฟ์ให้เขาสร้างรายได้ให้เขาตั้งเยอะตั้งแยะอยู่ดีๆมาไลฟ์แข่งกับเราเราจะอยู่ยังไง flash sale เอ่ยคูปองเอ่ยส่วนลดร้านค้าเอ่ยทุกสิ่งทุกอย่างเอ่ยเราบวกเขาเองตัวละสามสิบเขามายืนไลฟ์เองเอาแค่ตัวละสิบอยู่ยังไงเอ่ยงอนอีกทีนี้ย้ายทับเต้ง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 ไป <laughs> อยู่เห็นไหมทำอะไรได้อย่างนั้น <laughs> งอนอีกถามทีแม่ค้าที่โลกมีจริงมีจริงคิดแบบนี้ คิดเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้มีจริงแต่แม่ค้าที่เขาอยู่ไม่ได้ไม่มีคนมาไลฟ์ไม่มีคนมารับหิ้วไม่มีคนมาซื้อของมีอยู่จริงทำยังไงได้หนทางสุดท้ายแล้วที่แม่จะมีชีวิตอยู่รอดผ่อนรถผ่อนบ้านแม่ต้องไลฟ์เองคนอื่นไลฟ์ได้แม่ต้องไลฟ์แบบนี้ก็มีเห็นใจเขาเหอะเห็นใจเขามันไปห้ามกันไม่ได้อะใครมีโทรศัพท์ก็ไลฟ์ได้หมดละค่ะใช่ไหมคะแต่ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะอยู่จุดไหนเราเลือกที่เราจะยืนอยู่ตรงไหนเราเลือกที่เราจะใช้ชีวิตรอดได้ยังไงโลกมันไปไกลขนาดไหนแล้วไปก่อนอย่าเพิ่งหยุดคิดอย่าเพิ่งหยุดลีลาอย่าเพิ่งหยุดดราม่าไปให้ก่อนไปก่อนไปก่อนไปอยู่หัวหัวกับเขาก่อนแล้วจะรู้ว่าเราควรจะทำยังไงเนาะเสร็จแม่ค้าขายส่งแล้วก็ที่เขามีโรงงานเป็นของตัวเองใช่ไหม แล้วก็แม่ค้าขายส่งก็ไลฟ์เองด้วยก็ไม่ใช่ปัญหาเหมือนพี่ถ้าพี่จะไลฟ์ก็มันก็ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมแต่พี่ไม่ไลฟ์พี่เหนื่อย <laughs> พี่เหนื่อยแล้วใช่ไหมแม่ค้ารับผลิตเนาะโรงงานรับผลิตแต่เราจะไม่เรียกว่าโรงงานรับผลิตเพราะว่าเขาเป็นแม่ค้านะคะเขาเป็นแม่ค้าขายส่งด้วยแล้วเขาก็ไลฟ์สดด้วยแล้วเขาก็รับผลิตด้วยอันนี้มีประเด็นพี่ก้อยจะพูดแค่สักประเด็นเดียวดีกว่าเดี๋ยวมันจะไปกระทบกระเทือนใครเยอะหลายคน มันมีประเด็นตรงที่ว่าเมื่อเขารับผลิตแล้วอะค่ะเขาก็ควรจะแบบคือพี่ไม่ได้พี่เดี๋ยวพี่พูดเคสจริงเลยดีกว่าเออพี่แบบพี่ไม่ไปไปแบบไปไปเอื้อนเอ่ยอะไรเงี้ยเอาเป็นเคสจริงเลยดีกว่ามีน้องคนหนึ่งแคปหน้าจอมาถามกลางดึกแล้วพี่คือพี่ตื่นมาอ่านพี่คะถ้าเป็นแบบนี้หนูจะอยู่ยังไงปุ๊บเลื่อนแชทแล้วข้อความอัตโนมัติเพิ่งทักไปบอกว่าสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยนี่คือโรงงานรับผลิตเสื้อผ้า Hit Pattern นะคะถ้าหากว่าคุณอยากผลิตเสื้อผ้ากับเรากรุณาส่งรูปและจำนวนแล้วก็เนื้อผ้าที่คุณอยากได้อะไรเงี้ยส่งมาให้เราอ่ะข้อความอัตโนมัติเป็นปุ๊บเป็นบอทมีแค่นั้นปั๊บที่เหลือเป็นแคปหน้าจอแล้วถามว่าแบบนี้หนูจะอยู่ยังไงอ่านข้อความใจความแบบนั้นแล้วเห็นโปรไฟล์แล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ของพี่มันไม่ใช่โรงงานพี่มันเป็นของอีกโรงงานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเสร็จแล้วพี่ก็เลยถามว่าอันเนี้ยตรงเนี้ยค่ะตั้งตั้งใจจะถามอะไรพี่อะไรเงี้ยเออคือน้องเขาก็พิมพ์กลับมาเหมือนเขาก็คือเหมือนเขาก็นอนไม่หลับอะไรของเขาเพราะพี่ถามตอบกลับไปตอนเช้าเขาก็พิมพ์กลับมาประมาณหนึ่งว่าหนูอ่ะได้เข้าไปผลิตสินค้ากับโรงงานหนึ่งสั่งสินค้าเข้าไปห้าร้อยตัวนะคะทีนี้เขาให้ราคาหนูมาหนึ่งร้อยสิบบาทซึ่งหนูก็ชำระเงินเขาครบและหนูได้รับสินค้ามาแล้วแต่เมื่อหนูได้รับสินค้ามาแล้วสินค้าขายไม่ได้สาเหตุที่ขายไม่ได้คืออะไรคะมันไม่ใช่สินค้าเขาไม่ดีทำไม่ตรงปกหรืออะไรคือตรงตามตัวอย่างทุกอย่างเลยแต่โรงงานนั้นนะคะเขามีสินค้าตัวเดียวของของหนูขายและเขาขายปลีกในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทและหนูได้รับราคาต้นทุนมาที่หนึ่งร้อยสิบบาทแบบนี้หนูจะอยู่ยังไงคะ ฟังแบบนี้แล้วปวดใจ ปวดใจเลยวันนั้นพี่ปวดใจเลย พี่รู้สึกเลยว่าถ้าเป็นพี่พี่ไม่ทำแบบนั้นแน่นอนความรู้สึกของวันนั้นยังอยู่ในตัวพี่อยู่เลยนะว่าพี่ไม่ทำแบบนั้นแน่นอนพี่ไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน เสร็จ มันเกิดอะไรขึ้นพี่ขอดูแบบหน่อยถูกไหมเราต้องหาต้นตอให้ได้เพราะพี่เชื่อว่าโรงงานอ่ะเขาไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วมัน พี่พอพี่ทำอะไรพี่จะคิดถึงใจเขาใจเราเสมอใช่ไหมเป็นพี่พี่ไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วไม่มีทางที่พี่จะทำแบบนั้นอยู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้พี่ขอดูเสื้อหน่อยและพี่เข้าไปขอตะกร้าสินค้าที่น้องบอกหน่อยขอหลักฐานหน่อยอันนี้คือพี่เผือกต่อมเผือกทำงานสต็อปทุกอย่างเราต้องจัดการกับอารมณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา คือเราเห็นใจเขา เขาไม่ได้ซื้อของพี่สักบาทเลยนะ บาทเดียวเขาไม่ได้ซื้อแต่มันเห็นใจเขาเราควรจะต้องรู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ๋อพอเห็นสินค้าแล้วเห็นตะกร้าแล้วเข้าไปดูแล้วดูยอดสั่งซื้อในตะกร้าสินค้าของโรงงานนั้นแล้วดูวันที่ ลงสินค้าอันนั้นแล้วปุ๊บเข้าใจเลย โอเคค่ะ โอเคเลยได้คำตอบว่าน้องไม่ควรสั่งผลิตสินค้าที่เหมือนกับที่เขาขายอยู่แล้วของเขาขายอยู่แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมาเป็นหกเดือนแล้ว และเราไปผลิตสินค้ากับเขาเมื่อเดือนที่แล้วและเพิ่งได้รับของใช่ไหมคะราคาเนี้ยเมื่อตอนต้นอ่ะมันอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทและเขาก็มีส่วนลดร้านค้าคูปองอะไรของเขาก็ไม่รู้อะมันทำให้ของอันเนี้ยมันเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอธิบายน้องเขาไปน้องเขาบอกว่าแล้วอย่างนี้หนูควรทำยังไงมันก็ไม่ควรที่ราคาต่างกันแค่นั้นไหมถามพี่ถ้าพี่เป็นเจ้าของโรงงานนะคะ พี่ขายของพี่ราคานี้อยู่แล้ว และอยู่ดีๆอ่ะ พี่มีคนมาสั่งซื้อของต้นทุนพี่อ่ะพี่ขายให้ราคาได้เท่านี้จริงๆเวลาที่ลูกค้า มองกับ คือคนข้างนอกมองเข้ามากับคนข้างในมองออกไปอ่ะมันเห็นไม่เหมือนกันใช่ไหมคะทีนี้พี่จะบอกว่าเวลาที่เขาเป็นแม่ค้าขายส่งอะค่ะแม่ค้าขายส่งเขาอะไม่สามารถบวกราคาเกินกว่าราคากลางได้เยอะขึ้นอยู่กับว่า เขามีคู่แข่งเยอะมากในตลาด มันมีคนที่เขาจ้องจะเอากำไรแค่ห้าบาทสิบบาทเยอะมากๆเมื่อเขาคิดราคาต้นทุนออกมาแล้วเขาจะบวกได้ประมาณหนึ่งแค่นั้นคือราคาขายส่ง ถ้าเขาบวกเกินกว่านี้นะคะเขาโดนตัดราคาทันทีเขาโดนปาดหน้าทันทีสินค้าที่เขาผลิตมาทีละเยอะๆเป็นร้อยๆตัวพันๆตัวจะขายไม่ออกทันทีขึ้นอยู่กับราคาถูกไหมขึ้นอยู่กับความเชื่อใจแม่ค้าที่เขาเข้ามาสั่งซื้อสินค้าเราเอาไปขายส่งถ้าเขารู้ว่าเราบวกเกินบวกกำไรเกินไปเขาก็รู้ว่าเราอะ โกงราคาเขาก็จะไปซื้อคนอื่นทันทีเพราะฉะนั้นเขาสามารถทำได้เท่านี้จริงๆเมื่อเขาเป็นแม่ค้าขายส่งแล้วเขาเข้ามาขายอยู่ในออนไลน์แล้วราคามันเลยปรับไปตามนั้นด้วยโดยปริยายเราอ่ะก่อนที่จะสั่งผลิตสินค้าค่ะเราควรสำรวจตลาดดีๆก่อนเขาขายของเขาอยู่แล้ว และเราไปสั่งเหมือนเขาเองและเขาก็บอกราคาขายส่งให้เราอยู่แล้วว่าราคานี้เราก็ไปซื้อเขาเองแบบนี้ใครผิดถูกปะก็จะไม่บอกว่าใครผิดเดี๋ยวจะเสียใจอีกใช่ไหมเดี๋ยวจะเสียใจไปอีกก็คือพี่ก็จะบอกว่ามันเป็นแบบนี้แหละนะคะวิธีที่เราจะหลีกเลี่ยงได้เราต้องขายของไม่เหมือนเขาถ้าเราอยากจะให้โรงงานเขาผลิตเราก็ต้องขายของไม่เหมือนเขาเสื้อ pattern เดียวกันเปลี่ยนเนื้อผ้าก็ได้มันไม่เหมือนแล้ว ใช่ไหมเนื้อผ้าเดียวกันเปลี่ยนทรงก็ได้มันก็ไม่เหมือนแล้วคิดดีๆก่อนอะไรเงี้ยค่ะคิดดีๆก่อนก่อนที่จะผลิตแล้วก็อย่าเพิ่งเสียใจเร็วหา ข้อมูลก่อนก่อนจะเสียใจนะร้องไห้ตะปุดตะบวมทั้งคืนไม่ได้นอนพี่อ่านแล้วพี่ก็รู้สึกแบบรันทดจิตใจความรู้สึกมันยังอยู่ในใจพี่อยู่เลยแต่ว่าเมื่อเราหาเหตุผลได้แล้วนั้นเราก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะอันนี้พี่ก้อยก็มองว่ามันไม่ได้ผิดพูดเอาไว้เผื่อที่คนอื่นนะคะเขาเข้าใจผิดกันไปแล้วเขาจะได้รู้ว่ามันจะบอกว่านานาจิตตังมันก็จะโบราณเนาะอะไรอย่างเงี้ยใจเขาใจเรามันมีทุกอย่างอ่ะมันมีเหตุผลของมันอยู่อะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าเราเราเราเข้าใจมันดีไหมทีนี้ พี่ก็จะบอกว่าถ้าสมมุติว่า อ่ะไทยยินขายของตัวเอง <laughs> <laughs> อยากหลีกเลี่ยงเหตุการณ์แบบนี้นะคะ คิดแบบเองเลย ออกแบบเองเลยนะคะ แล้วก็ส่งแบบเข้ามา มาปรึกษา มาพูดคุย มาถามกันก่อนก็ได้ว่าอยากจะผลิตแบบนี้ พี่ก้อยว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าหนูตั้งใจจะทำราคาประมาณนี้ให้มันไม่เหมือนกับท้องตลาด พี่ก้อยคิดเห็นว่ายังไง ถามได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะทำราคาหั่นกับตลาดนะคะ ก็ ก็ถามได้ แต่ว่าพี่ก้อยไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอินทางตัดราคากันอยู่แล้วอะไรเงี้ย จากสไตล์พี่ก้อยนะ พี่ก้อยไม่ค่อยอินการทำงานแบบหั่นราคากันอยู่แล้ว เพราะว่าพี่ก้อยรู้เลยว่ามันอยู่กันไม่ได้นาน ทำธุรกิจทำงานแบบฟันกันไปฟันกันมาทำร้ายกันไปทำร้ายกันมาอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีใครอยู่ได้เนาะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ ถ้าหากว่าใครคิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์แล้วก็อยากจะเห็นพี่ก้อยต่อไปเนาะ ฝากกดไลค์ <laughs> กดติดตามช่องพี่ด้วยนะอะยูทูบเบอร์มือใหม่ เดี๋ยวจะเอาคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้เกี่ยวกับวงการนี้มาลงให้ดูเรื่อยๆ บางอย่าง บางทีอาจจะได้เห็นมุมลับๆ มุมแปลกๆ อะไรอย่างเงี้ยของของของวงการนี้เผื่อศึกษาเอาไว้ เรียนจบเมื่อไหร่ค่อยมาทำ ศึกษาเอาไว้พร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาทำ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เซฟคลิปกดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย